สวัสดีครับ พบกันในชุดที่ 86 นะครับผมผลงานน่ารักน่ารักสบายสบายสำหรับวันศุกร์แห่งชาตินะครับ เป็นผลงานของ RyujiKagami นะครับ แล้วก็ AkikoIKEDA นะครับผมก็ตัวนี้เราดูกันแล้วใช่ไหมครับ เขาต้องมาเป็นแพ็คคู่ครับผมนะ ตอนนี้เรารีวิวแบบแพ็คคู่ เมื่อวานเราก็เจอ Astrology กับ Alchemia ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มากันเป็นคู่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาเป็น Wheel of the Fortune เพราะว่า Dayan Fortune Card เนี่ยเป็นตัว Oracle ที่เราได้รีวิวไปเรียบร้อยแล้วในส่วนของ Oracle นะครับเขาทำออกมาสวยงามมากนะครับ ถ้าคุณยังจำได้ London Bridge is falling down falling down นะครับ อันนี้จะเป็นไพ่ในส่วนของที่เป็นตัวOracle นะครับ Oracle ของเขาอ่ะเอาขึ้นมาก่อนเผื่อว่าวันนี้เราจะมาเล่นด้วยกันประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะเริ่มผสมไพ่กันแล้วนะครับ เห็นไหมครับ คือเมื่อคุณเริ่มสะสมไพ่มากขึ้นเรื่อยๆ การเอามา matching กัน เอามาผสมกัน มันก็เป็นการเพิ่ม อาวุธให้คุณนะครับ เพิ่มพลังศักยภาพอาวุธให้คุณนะครับไพ่ชุดนี้ครับก็มาจากญี่ปุ่นเลย โอ้โห ตั้งแต่ปีน่าจะประมาณปี 559อ่ะประมาณนั้นนะครับ หลายปีละนะครับ Wheel of the Fortune นะครับ น่าจะเป็น Rare Item ละ ผมเข้าไปดูตาม เพจตามเว็บต่างๆที่ขายไม่มีขายละนะครับ น่าจะไม่มีขายละ ตอนนั้นซื้อมาเพียงแค่ 1,500 เยนที่ฮอกไกโดนะครับ ก็ไปเยี่ยมน้องสาวที่ฮอกไกโด แล้วก็ซื้อกลับเข้ามา 2 ชุดพร้อมกันนะครับ ก็ไม่คิดว่า ก็คือเห็นความน่ารักของเขาอะนะครับ คู่มือก็ญี่ปุ่นล้วนนะครับ ญี่ปุ่นล้วนๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรดีอะ อาจจะ แบบว่าทำนายไม่ได้นะครับ อ่านใครมีความสามารถในภาษาญี่ปุ่นก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้ แต่ไพ่เขาง่ายๆครับ มีแค่ 22 ใบของ Major เท่านั้นเอง มีไพ่ Major เพียงแค่ 22 ใบเท่านั้นเองนะครับ อุ๊ย มี เวทมนต์ด้วยนะครับอ่ะมาดูกันครับ เขาก็มีแพ็กเกจแบบน่ารักน่ารักด้านหลังของเขานะครับ ก็จะเป็นรูปนี่พระอาทิตย์พระจันทร์นะครับ มีเพียงแค่ Major 22 ใบนะครับ ข้างหน้าเปิดออกมาคือเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ดายันและเพื่อนพ้องนั่นเองนะครับ วันนี้เราได้การ์ด The Empress เป็นการ์ด of the Day ไปนะครับ ใครที่อยู่ในเพจผมก็สามารถที่ไปดูคำทำนายได้นะครับ ว่าวันนี้วันศุกร์แห่งชาติ The Empress ก็มาเนาะ การล็อกดาวน์เริ่มคลายตัวแต่ยังไงก็ยังต้องระวังระลอกที่ 4 ระลอกที่ 5 กันเอาไว้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานเองเนี่ยผมไปฉีดวัคซีนแอคต้านะเข็ม 2 นะก็ที่พารากอนเงี้ยก็เริ่มเห็นคนแบบโอ้โหเริ่มออกมากันเยอะแยะละ คนเริ่มออกมากันพอไปซื้อของที่แถวบ้านพ่อค้าเขาก็บอกเลยนะเนี่ยพอคลายล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ยคนออกมาเยอะนะ รู้สึกมันแบบว่าคึกคักคึกคักมากขึ้นไอ้ความคึกคักนี่แหละเนาะเราต้องระวังไว้นิดนึงนะครับคือเรายังไงเราก็ยังต้องแบบว่าดูแลตัวเองยังไงเราก็จะต้องแบบว่า save ตัวเองนะครับเพราะว่าโควิดมันต้องอยู่กับเราไปอีกนานแล้วยิ่งเราเห็นตัวเลขใช่ไหมครับเมื่อเช้าเราก็เห็นตัวเลขละผู้เสียชีวิตก็ยัง200กว่านะครับอาการของคนที่อาการรุนแรงก็ยังเป็นพันอยู่นะครับถามว่ามันเป็นการทำตัวเลขหลอกหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ตอบไม่ได้ที่ว่ามีคนเข้า 14,000 มีคนออก 19,000 18,000 อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้นะครับอาจจะเป็นเพราะระบบการทำงานมันดีขึ้นหรือเปล่าการตรวจ ATK มันทำให้แบบว่า specific เขาไปเลยว่าไปตรวจ PCR เร็วขึ้นแล้วก็คนก็ Home Isolate กันมากขึ้นนะครับตลาดแถวบ้านผมเองก็ยังเปิดร้านกันเรียบร้อยแล้วจากที่แบบว่าติดกันทั้งแผงติดกันทั้งตลาดนะครับตอนนี้เขาก็เปิดละร้านข้าวขาหมูนู่นนี่นั่นร้านซาลาเปาเปิดหมดละนะครับก็ถือว่ามันเหมือนกับ อะไรอ่ะมันเป็นลูปอ่ะแต่ไม่อยากให้มันวนลูปออกมานะครับไม่อยากให้มันวนลูปว่าคนเรากาดตกอ่ะเนาะก็เห็นห้างเปิดเห็นนู่นเห็นนี่เปิดก็ออกไปเสร็จแล้วก็ติดเชื้อกันอีกนะครับตรงนี้คืออาจจะแบบนอกเรื่องนิดนึงแต่อยากให้ระวังไว้นิดนึงนะจากประสบการณ์ที่ทำงานอยู่ในส่วนนี้นะครับอยู่ในส่วนที่ดูแลป้องกันในส่วนนี้นะครับเพราะนั้นก็ยังต้องขอความร่วมมือเนาะยังต้องวันนี้คุณหมอนะครับผม นะครับตัวเลขวันนี้
คุณหมอเบิร์ตนะคะหมอเบิร์ตว่าวันนี้เรายังจะต้องให้ความร่วมมือกันอยู่นะคะ
นะครับใช่ครับคุณหมอแว่นก็มาทันทีนะครับผมว่าตัวเลขเนี่ยมันลดลงก็จริงแต่ยังไงพวกเรากาดอย่าตกนะครับ เนาะ พวกเราจะต้องมีความรู้มากกว่าสสใช่ไหม เอ็มเพส ใครฟังอภิปรายบ้างผมไม่ฟังนะครับไร้สาระนะครับ นะ The Temperer ครับ The Temperance นะครับคือไพ่น่ารักนะครับ The Chariot นะคือไพ่ชุดนี้ไม่มีอะไรมากเลยเราอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่รู้แต่เราใช้เวทไรเดอร์ธรรมดาเราก็แบบทำนายด้วยความน่ารักได้ละ Hermit นะครับ Wheel of the Fortune เหมียว Dayan The World นะครับ The World เขาก็จะมีสัญลักษณ์ทั้ง4ธาตุของเขานะครับ The High Priestess นะครับพี่จ๋าอย่าพาหนูไป จะพาหนูไป คนอวดผีได้ไหมประมาณนี้นะ The Star นะครับผม The Justice นะครับวันนี้ให้ดูหน้าไพ่แบบน่ารักน่ารักแบบรวดเร็วเลย เพราะว่าไพ่ชุดนี้ง่ายๆ จะเป็น Major แบบ 22 ใบ ซึ่งผมบอกเลยนะว่าใครที่เป็นมือใหม่เข้ามาในวงการเนี่ยนะ บางทีเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นอย่างไร ผมว่าลองใช้แค่ Major ใช้แค่ Major เฉยๆ Major อย่างเดียวก่อนก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งไปใช้ไพ่ Minor นะครับ เราลองตีความจาก Major ก่อนนะครับ นี่คือทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ การทำรีวิวของผมเนี่ยมันก็จะมีอะไรสอดแทรกไปเรื่อยๆเนาะ คนฟังมาจนถึงวันนี้ 86 แล้วใช่ไหมครับ น่าจะได้ ซึมซับเข้าไป ใน ไม่รู้มันผ่านหูซ้ายทะลุหูขวาหรือเปล่านะครับ The Devil นะครับ The Judgment นะครับ เฮ้ยแต่ผมรีวิวปุ๊บผมก็จำไปด้วยนะ The Fool นะครับ The Emperor นะครับ The Sun นะครับ Strength นะครับผม The Lover นะครับ The Moon นะครับ The Hangman เจ้าปีศาจตาเดียว The Death น่ารักน่ารักจบแล้ว 22 ใบนะครับ วันนี้ที่จะมาบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งของคนที่เป็นมือใหม่ในการหัดที่จะ ทำนายนะครับ ถ้าคุณคิดว่าไพ่ ของทารอตเนี่ยมันยากเกินไป ผมแนะนำให้ใช้ Major อย่างเดียวนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ Major อย่างเดียวก่อน 22 ใบนี่แหละ คุณจับแล้วคุณทำนายเลย อย่าเพิ่งไปใช้ Minor นะครับ แล้วคุณทำนายให้คล่องเลยนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ เพราะว่า Major เนี่ยมันคือหลักใหญ่ใจความของไพ่ ส่วนของ Arcana พวกนี้ใช่ไหมแล้วมันทำนายง่ายๆด้วยมันไม่ลึกลับซับซ้อน คุณจะใช้หัวกลับจะใช้ reverse ได้ไม่เป็นไร แต่ผมแนะนำให้เริ่มใช้จาก Major ดึงออกมาจากในชุดในกล่องนั้นเลย ออกมาเลย 22 ใบนะครับ แล้วคุณทำนายกับเพื่อนเล่นๆ หรือว่าทำนายให้กับตัวเองเล่นๆไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็อาจจะมี Oracle อีกชุดหนึ่ง เห็นไหมครับ มันเริ่มทำให้คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณมีอาวุธติดมือมากขึ้น คุณอาจจะใช้ Oracle ชุดที่มันเหมาะเหม็งกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นชุดนี้กับชุดนี้ บางทีเราใช้ไพ่ชุดแมว เราก็ไปใช้ไพ่ Oracle แมวอันอื่น หรือเราไปใช้ไพ่ Oracle พวกของ ลูซี่คาเวนดิชได้หมดของจิมมี่แมนตันก็ได้เนาะหรือจะไปใช้ของใครดีอะดอรีน ของใช้ของแม่ดอรีนก็ได้ เพราะของแม่ดอรีนจะเป็น healing ซะส่วนใหญ่เนาะเป็นไพ่ angel นู่นนี่นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเริ่มทำนายเป็นนะครับ เราก็จะเริ่มประกบคู่กันละนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับ เทคนิคที่ 1 คือมือใหม่เราใช้ แค่ Major 22 ใบ เอาออกมาก่อนนะครับ เอาออกมาก่อนเลย แล้วเราทำนายกับเพื่อนเราเล่นๆทำนายให้ตัวเองเล่นๆไป ใช่ไหมกับอันที่ 2 คือถ้ามี Oracle เริ่มเอา Oracle เข้าไปขยายความให้กับ Major นะครับ แบบเนี้ยคุณก็จะเริ่มแบบว่าเริ่มรู้ละว่า เอ๊ะ จะทำยังไงกับ ตรงการ ทำนายไพ่นี้ดี แล้วคุณจะสนุกกับมันอ่ะอย่างเช่นอ่ะผมทำนายให้ตัวผมเอง <laughs> วันนี้ยังไม่พูดถึงลุงนะอ่ะสมมติว่าเราอยากจะหยิบไพ่ให้ตัวเราเอง เราก็ตั้งสมาธินะครับ เราก็ตั้งสมาธิว่าเราเห็นไพ่ใบไหน หรือเรารู้สึกถึงบางทีเนี่ยเราอาจจะใช้ นี่แหละมือที่เราสับนี่แหละนะครับ แล้วเราลองลูดพลังไปเนี่ยแล้วเราลองรู้สึกว่า เอ้ยมันหยุดที่ตรงนี้นะครับ เราก็เอาไพ่ใบนี้ขึ้นมาอ่ะสมมติเราให้ตัวผมเอง เนี่ยมันเป็นไปตาม Wheel of the Fortune นะครับ มันก็บอกว่าเลยว่ามันทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไปมันเป็นตามกงล้อของเวลาอะไรประมาณนี้ แล้วกงล้อของคุณ เวลาของคุณเป็นยังไง อ่ะคุณก็ลองมาดูซิใช่ไหมง่ายๆนะครับ หรือเราจะใช้กงล้อของเวลาใส่เข้าไป เอ๊ะกงล้อของเวลาของคุณคืออะไรอ่ะ ลองดูกงล้อของเวลาของคุณของผมวันนี้คืออะไร ก็คือไพ่ใบนี้นะครับ ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น นี่เห็นไหมเกิดความสว่างสดใสอุ้ยดีจัง <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่สดใสของผมเนาะลองไปดูอ่ะทีนี้ถ้าคุณไม่เอาตัวนั้นไม่เอาตัวนั้น คุณเอา Oracle มาใส่ใช่ไหมคุณก็ดูซิว่าวันนี้ของผมจะเป็นยังไงน่าเนาะคือความซื่อสัตย์เนาะ What is a little boy made of นะครับ Snip and snail and the puppy dog tail นะครับผมก็คือเป็นวันที่คุณจะต้องเจรจาด้วยความซื่อสัตย์ ผมรู้ว่าใช่ เพราะว่าเมื่อเช้าผมได้คุยงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นู่นนี่นั่นเมื่อกี้เนี้ยก่อนที่จะมาอัดเรียบร้อยละ ผมก็รู้แล้วว่าโอเค เราทำในสิ่งที่เราทำหน้าที่ของเรานะครับ เพราะนั้นวันนี้ถือว่ามันโอเคสำหรับผมอย่างเงี้ยได้ไหมครับ ได้เลยนะครับ เพราะนั้นนี่คือวิธีการทำนายของเนี่ยง่ายๆนะครับเอาเราลองมาดูครับคนเกิดวันจันทร์วันนี้วันศุกร์คนเกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรนะครับ คนเกิดวันจันทร์วันนี้นี้ของผมเก็บละนะครับ ง่ายๆไพ่ชุดนี้ง่าย ๆ ไม่ยากนะครับผมคนเกิดวันจันทร์วันนี้เป็นอย่างไร แล้วทำนายเล่นๆสนุกสนุกคนเกิดวันจันทร์โอ้โหวันนี้ strength นะครับ วันนี้มีเรื่องที่แบบ แล้วคุณ strength ยังไงอ่ะคุณก็ลองจับข้างล่างเพิ่มเข้ามานะครับคุณ <laughs> เอาสองใบเลยไหมคุณ strength ไงคุณ strength และ self-esteem คือคุณ strength กับตัวคุณเองนะเขาบอกว่าอะไรครับ Little Jack เนาะ Little Jack Honey sat in the corner eating a Christmas pie คุณ strength ต่อตัวเองคือคุณจะกินเยอะนะครับ คุณก็เลยแบบอดทนต่ออาหารการกิน รู้สึกวันนี้อยากจะไปแบบว่าอิ่มทิพย์กินทิพย์ไปนั่งทานอาหารทิพย์เพราะวันนี้วันศุกร์ใช่ปะคนเกิดวันจันทร์ก็เลยแบบว่าอยากจะไปกินกินนู่นกินนี่อยากจะไปแบบเต้นร้องรำทำเพลงละเนาะเพราะนั้นไม่ได้เขาเลยแบบว่ายังไงต้องอดทนนิดนึงนะ เรื่องของอาหารการกินเรื่องของน้ำหนัก ประมาณนี้คนเกิดวันอังคารครับ คนเกิดวันอังคารเป็นยังไง มาดูคนเกิดวันอังคารโอ้โห Temperance จะต้องอดทนวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ทำงานของสัปดาห์นี้ คนเกิดวันอังคารคุณก็เลยต้องแบบ Temperance จากการงานต่างๆนะครับ ง่ายๆทำนายไปแบบง่ายๆ พูดอะไรออกไปก็พูดไปเหอะนะครับอ่ะ Temperance เรื่องอะไรครับคิวในเรื่องของโอ้โหนะครับ Pussy cat Pussy cat นะครับ What have you been? I've been to London to visit the Queen นะครับแสดงว่าวันนี้คุณจะต้องมีเรื่องของการเดินทางด้วย คุณจะต้องมีเรื่องของการจัดการด้วย คุณจะต้องมีการพบปะผู้คนใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาบอกว่า I have been to London to visit the Queen ฉันจะต้องไปหาผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยอาจจะตีความรวมว่าพอใบแรกปุ๊บเนี่ยเป็นเรื่องของความ temperance ความอดทนในการงาน พอใบที่ 2 มันไปขยายความปุ๊บก็อาจจะทำนายว่ามันเป็นเรื่องของการคิ้วก็คือเรื่องของการแต่งตัว เรื่องของการที่แบบดูแลบุคลิกภาพของคุณให้ดี แต่พอจับ 2 ใบมารวมกัน มันแปลว่าวันนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องคุยกับผู้หญิงบางคนนะครับ ประมาณนี้ได้ไหมด้วยความอดทน การเจรจางานอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะทำนายเพิ่มเข้าไปได้นะครับอ่ะไปดูคนเกิดวันพุธครับ คนเกิดวันพุธวันนี้คุณเป็นคนยังไงอารมณ์เป็นยังไงวันพุธวันนี้คือ The Moon ขึ้นมาเลยนะเทพีปั่นด้ายของเราก็มาเนาะสิ่งที่ใช่หรือสิ่งที่เป็นเรื่องของจินตนาการฟ้าฝนอาจจะไม่เป็นใจสำหรับคนเกิดวันพุธอ่ะเราไปดูต่อนะครับ นี่ครับเป็นการทำนายแบบ non stop <laughs> non stop เลยไหมถ้าคุณแบบว่าทำนายได้นะ คุณก็ทำนายไปเลยไม่ต้องดูอะไรมากมายCalling ครับ Little Boy Blue นะครับ Come blow your horn นะครับผมแปลว่าวันนี้เนี่ยคุณเองสมมติว่าใบแรกตอบว่า The Moon คือการจินตนาการหรือการทำงานจากสารนู่นนี่นั่น ใบที่ 2 ตอบเรื่องของการที่แบบว่า calling คือการรอรับสายโทรศัพท์ หรือการคุยสายโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นพอจับรวมกันวันพุธ คุณเองอาจจะเป็นเรื่องของการรอสายรอการติดต่อกับใครบางคนอยู่ ซึ่งเขาอาจจะไม่โทรมาหรอกนะครับ เขาอาจจะไม่ได้โทรมาหรอกนะครับ คุณเองจินตนาการไปเองว่าเฮ้ยสายนี้จะต้องโทรเข้ามาเป็นการติดต่อธุรกิจของคุณ ประมาณนี้สุดท้ายแล้วคุณอาจจะรอเกอร์ได้ไหม ได้นะครับ ประมาณนั้นอ่ะไปต่อที่คนเกิดวันพฤหัสครับ คนเกิดวันพฤหัสอ่ะผมลองให้ไพ่ใบนี้ดูนะครับอ่ะคนเกิดวันพฤหัสวันนี้คือ Empress เลยครับเนาะราชินีแห่งท้องทุ่งนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะ แมวมองกระต่ายมองนะ แล้วไปดูซิวันนี้คนเกิดวันพฤหัสIndependent แปลว่าอะไรครับ แปลว่าความเป็นอิสระนะครับ Here am I the little jumping giant นะครับ When nobody with me I am all alone นะครับ แปลว่าคือวันนี้คุณสวยดูดีนะครับ แต่อีกใบหนึ่งตอบว่าเป็นอิสระพอจับสองใบรวมกันแปลว่าอะไรครับ สวยไม่มีใครเลือก <laughs> เนาะฉันพร้อมแล้ว แต่วันนี้ฉันพร้อมกับความเป็นอิสระแสดงว่าวันนี้คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยรักสันโดษนะครับรักสันโดษอยากทำอะไรที่แบบว่าเป็นสิ่งที่ ทำตามใจตัวเองอ่ะเพราะคุณเป็น independent แล้วก็ empress empress คือพร้อม independent คือเรื่องของความเป็นอิสระ เพราะนั้นวันนี้ตามใจตัวเอง อยากกินก็กิน อยากทำก็ทำอยากไปเที่ยว อยากจะไปนู่นนี่นั่นนะ คุณก็คิดว่าวันศุกร์เนี่ยเป็นวันดีของคุณละ เดี๋ยววันนี้คุณจะลองไปแบบว่าทำตามใจปรารถนาของตัวเองนะครับอ่ะคนเกิดวันศุกร์นะครับ คนเกิดวันศุกร์เอาใบนี้ไปละกัน คนเกิดวันศุกร์วันนี้ตอบว่าอะไรครับ โอ้โห Chariot นะ ยังต้องทำไปยังต้องเดินทางเนาะประมาณนี้อ่ะแล้วค่อยไพ่ข้างล่างจะขยายความว่าอย่างไร คนเกิดวันศุกร์นะครับอ๋อ The Mask นะครับผมเขาก็บอกว่า Doctor อะไร Dr. Foster went to Gloucester นะครับ in the shower of the rain นะครับ he stepped in the puddle นะครับ ก็แปลว่าพอวันนี้บอกว่า โอ้โห คนเกิดวันศุกร์วันนี้คือคุณต้องทำในสิ่งที่คุณต้องทำต่อไปนะครับ อาจจะมีคนมาบังคับคุณให้ทำนู่นทำนี่นะครับ แล้วเสร็จแล้ววันนี้ฝนตกนะครับ วันนี้ฝนตก เดี๋ยวเราดูซิว่าบ่ายๆฝนจะตกไหมนะครับ แล้วคุณเองอยู่ในเขาวงกตพอจับสองใบรวมกันแสดงว่าคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้ก็ทำงานวนๆไป มีคนมาบังคับให้คุณจะต้องเดินทาง หรือว่าการเดินทางวันนี้รถมันติดนะครับ รถมันติดนะ รถมันติด เพราะว่ามันเป็น Chariot กับ Mask นะครับผม ก็เขาวงกตนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เวลาจะกลับบ้านก็ดูเวลาให้นิดนึงนะครับ ว่าจะกลับเวลาไหน อยากออกไปในช่วงที่แบบว่า peak prime time อะไรประมาณนี้นะครับ คนเกิดวันเสาร์ครับ คนเกิดวันเสาร์อ่ะ วันเสาร์เอาใบนี้ไปก็แล้วกันนะครับเนี่ยครับคือวิธีการทำนาย The Magician นะครับ คุณสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามใจของคุณปรารถนาเนาะถือว่าเป็น The นักมายากลนะครับ แล้วก็ไพ่ที่ขยายออกมาของวันนี้คืออะไรครับ The Union ครับผม He come back and marry me นะครับ Petty Bobby Shelter นะครับผม คือกลายเป็นว่าวันนี้เป็นการรวมพลนะครับ แสดงว่า The Magician Union เนี่ยแปลว่าวันนี้สังสรรค์แล้วล่ะ คนเกิดวันเสาร์อาจจะแบบว่าเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าคุณแบบว่าไปสังสรรค์ไปรวมพลกันได้ไหมครับ โอ้โหวันนี้วันศุกร์แห่งชาติเนาะหลายๆคนก็คิดแบบนี้เหมือนกัน ระวังโควิดจะระบาดนะจ๊ะ เออ นะ Magician นะครับ การที่จะทำอะไรให้มันผ่านไปได้ด้วยดี Union นะครับ จับรวมกันแปลว่าอะไร จะทำได้ต้องมีคนช่วยนะครับ วันนี้อาจจะต้องมีคนคอยช่วยเหลือคุณ ในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จให้จงได้นะครับ ประมาณนี้หรือต้องเรียกหาคนช่วยเหลือ เห็นไหมเวลาทำนายปุ๊บเราก็ทำนายออกมาเป็น3 choice ละ 3 อย่างเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ครับวันสุดท้ายละคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้วันเป็นวันอะไรของคุณ เป็นวัน The Fool การเดินทางประมาณนี้นะคิดค้นจะทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ แล้วก็ไพ่ขยายออกมาเป็นส่วนนี้ ดูครับ on time นะครับผม ก็เกี่ยวกับเรื่องของเวลานะครับผม Hickory Dickory Dock นะครับ The Mouse Ran Up the Clock นะครับ ก็คือแบบว่าไอ้หนูพวกนี้มันพยายามเร่งคุณเหลือเกินนะครับ ที่จะให้คุณทำงาน on time เพราะนั้นวันนี้คนเกิดวันอาทิตย์ครับ คุณรู้เลยว่าวันนี้คุณจะต้องทำงานที่อยากจะทำแล้วทำให้มันตรงกับเวลาด้วย ใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ มันก็ตรงนะ ผมรู้สึกนะ มันก็ตรงนะ The Fool on time ใช่ไหม The Fool คือ เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ นักเดินทางนะครับ on time เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะเดินทางไปไหน คุณจะต้องจัดสรรเวลาให้ดี แต่ถ้าคุณไม่ได้ไปเดินทาง คุณจะทำคิดสิ่งใดขึ้นมาใหม่ๆ เพราะนั้นคุณก็ต้องเร่งรีบทำให้มันเสร็จตามเวลานั่นเองนะครับ เห็นไหมครับไพ่แบบนี้น่ารักน่ารักสวยๆ เราก็สามารถที่จะทำนายแบบง่ายๆได้นะครับ ลองดูละกันนะครับ นี่คือการเริ่มต้นของการเป็นนักพยากรณ์ ลองดูก่อนนะครับ คุณอาจจะใช้แค่ไพ่ Major อย่างเดียวในการทำนายเล่นๆกับเพื่อนคุณนะครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่จะทำให้คุณเกิดความมั่นใจนะครับ สวัสดีครับ